เลย
ไล่เล็กไปไหน
ห้องน้
เฮ้ยใครจะกินกาแฟเผื่อล่ะ
เออ น้ำปลาร้าไม่ใช่หอยเล็กมัน
ไม่กินมะเขือก่อน
เคยกินได้ไหม
ไม่เคยกิน
เอ๊ะ
แล้วแกไม่กินไงข้าวอ่ะเลิกจานนี้
คนอยุธยาจะตักปลาร้าก่อนเลย
ไม่เดี๋ยวก็
จะกินไหมล่ะปลาร้าล่ะ
กินเลยกินเลย ที่บ้านมีไง แมวขึ้นรถแล้วเปลือก
ไอ้ส้มเนี่ยเดี๋ยวจะให้
นั่นนั่นนั่นรอรอลวงอีกแล้วให้ไปส่งอีกแล้ว
ไอ้ส้มเดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวเขาจะไปภูไอ้นี่กันเนี่ยไปเปล่า
โอ้อะไรอีกอะ
ไปหรือเปล่าล่ะ
ไปไหน
ถ่ายรูป
กินนี่กินกับ
ทุ่งหายหิน
ขึ้นไม่ไหว
หรือจะไปดูดอกกระเจียว
กระเจียวไม่ได้ไม่ไม่เคยดูดูแต่ดอกอะไรวะ
กระเจียว
อืมไม่ใช่ดอกกระเจียวดอกอะไรวะ
เราทานตะวันเหรอ
เออทานตะวัน มันจะเรียกให้ไปดอกกระเจียวนี่มันเป็นกระเจียวไงล่ะ
คุณยายมาใครคะ
มาด้วยกันนี่แหละ
เออไก่ตั้งที่ทานเนี่ย
ใครใคร
ช้า
ส่งกาแฟมา ไม่กินนะใครส่งกาแฟ
ฮะ โปรตีน
ไหนแล้วแกงส้ม
นี่ไง นี่ไง
ยายทานเยอะนะฮะ
ได้ไปเถอะพอดีหมด
ไม้อะ
ถ่ายนะถ่าย
ขาย ขายตับ
แล้วจิ้มกับอะไร ไม่มีน้ำจิ้มปลาร้าไง
จิ้มกับอะไร
ปลาร้า
เฮ้ยนั่นไขมันนะคะคุณคุณคุณคะ
ไม่หายพูดแล้วคือไม่ลง กินผักก็ได้วะ
อ้าวแล้วพี่ แพทย์อะ
กินผักก็ได้ อยู่ไหนอ่ะ
อ้าว ปั๊มแก๊ส
นี่นี่งานขาวดำนะคะไม่ได้พาไปดูตลกกันนะคะ
ที่ปั๊มแก๊สทำอะไรปั๊มแก๊ส
เอาไปเติมแก๊ส
แก๊สอะไรไปทั้งคืนเนี่ย
ได้เราเห็นเนี่ยนะเด่นที่สุดในงานแล้ว
ต้องแก่หลายหรอกกินแล้วก็ไม่ต้องน้อย
หมูหมดไปแล้วแปดตัวบอก
ต้องไปล้าง
เอา
แม่ครัว
ค่ะ
แม่ครัว
ค่ะ
เอาไปเอาแก่ปาก ล้างแล้วเอาไปเอาแก่
หมู่บ้านนี้น่ารักช่วยกัน
คนไหนน่ารัก
ฮะ
คนไหนน่ารัก
คนนี้แค่สวย
โอ้แค่สวยไม่น่ารัก
นู่นคนผัดนู่นน่ารักอ่ะ
เข้าใจเนาะเข้าใจเนาะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ โสดนะแต่ไม่โสดค่ะ
ผมเหรอ แม่เขาเป็นแม่พี่ พี่แม่ผม
โอ้ โอ้ มีแต่ลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้องทั้งนั้นเลยครับ
เออ เห็นแต่หน้าตามันคล้ายๆกันนั่นหรอก พอเขามาอยู่นี่ดีเจนรักไม่น่ามาเป็นไอแนวนี้
อืม
เป็นอยู่ไม่กี่เดือนนะคงไปเลย
จะมาเป็นคนดีก็ตอนแก่ก็ตายสิ
แต่ก่อนไม่ดีเลย
แต่ก่อนดีดี
เขาไม่มีกันเนี่ย
มันมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีคนเน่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  คนคนคนสมัยนี้ไม่มีปัญญาเอาน้ำออกยังไง
<laughs>
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่ใช่
ใช่ เดี๋ยวมาความกระทะซะนี่นะว่างั้นเลยไม่รู้จะเอาน้ำออกยังไง
อ๋อจริงจริงจริง
จริงอ่ะ
เออ
หุงได้อะไรได้ใส่น้ำได้แต่พอพอท่านบอกเฮ้ย จะดงยังไงวะเนี่ยกู
เออเออ นี่ว่า ที่ได้ไปเปิดแจกกันดู ไปดูเขามาแล้วหนูก็ทำ
คนคน
เสร็จ
ใครว่าขี้เมาหุงข้าวไม่ใช่นะมันต้องกะแม่นด้วยนะ
โอ้
นี่
ครับ
ต่อไปนี่มันจะเปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว
อืม
มันจะไม่ใช่กระบวยตักแล้วมันเขาจะมีสูบน้อย สูบเลย <laughs> สูบน้ำข้าวออกเลย
ครับพลาดแล้วพลาดเลยเลยเนี่ยทำไม่ได้ตรวจเลยสูตรเลยตรงนั้น
เนี่ยนะเซียนทั้งนั้นแหละเลยหุงข้าวเนี่ย
<laughs> เขียน
เซียนเขาเรียกเซียน
รวมไปเลย
พอหุงข้าวเสร็จแล้วมันก็ต้อง สมัยก่อนมันก็เตรียมรวนเนื้อไว้กลางไง ถ้าเสร็จเซียนเนี่ยเด้
นั่นแผนกแผนกแม่ครัวนี่ แต่รวมกันกับแผนกของต้มเนาะ
มันมันหมดมนต์เสน่ห์มันหมดแล้วสมัยนี้
นี่นี่เพิ่งมาครั้งแรกหรือหรือ
เพิ่งมาครั้งแรกครับ เขาก็ชวนจังเลย ชวนกันไปชวนกันมาตายกันไปข้าง เพิ่งมา
ตอนตอนที่ แต่งแต่งงานไม่ได้มาเนาะ คือคือ คือคือยังไม่ไม่คุ้นๆน่ะไอ้ที่คำว่าไม่ไม่เห็นก็คือ
พี่น้องพี่น้องกันแม่เขาเป็น พี่แม่ผม
โอ
ลูกพี่ลูก้น้องกัน
เออลูกพี่ลูกน้อง
ชิดกันเลย
ลูกพี่ลูกน้องเนาะ ก็ตอน
มันดีดยังไงกาแฟ
ฮะ
กินกิน
อย่างเงี้ย
ฉันสงสัยไม่เคยเนาะ
กาแฟบ้านหนองโก๊กมันไม่ฮี่ฮี่ดอกเด้อ
เก็บลอยโอ้นั่นดิ กินแล้วก็ช่วย
ก็ตอนมาเนี่ยก็ล่อมาจากไอ้นกแก้วมาแล้ว กาแฟไอ้เนี่ยเอสเปรสโซ่ที่ปั๊มอ่ะ
อ๋ออะอเมซอนน่ะเหรอ
แล้วก็มาโดนตรงนี้อีก
โมหะจิเตนะ มาตาปิตา ญาติการัสมิง ปาปะคะโต มะยา ธรรมะทะเม กะตังโทสัง วินาศสันตุ อโหสิกัมมังภวันตุเม ด้วยพัญญา และลูกหลานได้ล่วงเกินกรรมใดๆต่อนายทาริศ เพิ่มสุข ด้วยกาย อาจจะทุบตีด้วยวาจา อาจจะขุ่นเคืองโกรธแค้นด้วยมโน อาจจะขัดเคืองต่างๆทั้งที่รู้และไม่รู้ขอให้นายทาริศ จงอโหสิกรรม ให้กับภรรยา ลูกหลานและญาติญาติและญาติญาติก็จะอโหสิกรรมให้ที่นายทาริศนั้นอาจจะล่วงเกินกับลูกหลานและญาติหายบาปไม่มีเวรตราบพระนิพพานเถิดกราบลงพระนูนกับปากทู
ระวังล่วงนะระวังล่วงนะ เดี๋ยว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 ล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง ว้าว พี่ปาจัง หอมหอม หอมไม่หนักรู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เขา
<laughs> ควักออกมาเป็นแบงค์ยี่สิบ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา ม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันต
ิ สาธุ
ิ สีเรนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุพรหมาจโลกาธิปติขหัมปติ อัตถัจจลีอันทิวรังอายาจกะสันติดา สัตตาปรัจกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ ธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตา ธัม ทุกขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาอทุกขมสุขยเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปาก ธัมมาวิปาก กนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินนุปาทานิย ธัม อนุปาทินนุปาทานิย ธัมมา อนุปาทินนา ทานิย ธัมมา กิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัม อสังกิเรธาสังกิเรติกาธรรมาสวิตากตวิจา ธรรมาอวิธรรมาอวิตากาวิจา ธรรมาปิติสังกตาธรรมาสุขตังกตา อุเปกขาสังกตาธรรมาทัสสเนนะปังหาตาปะธรรมาภา ยะปังหาตาปะธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปังหาตา ธรรมาทัสสเนนะปังหาตาปะเหตุกาธรรมาภา ยะปังหาตาปะเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภา ยะปังหาตาปะเหตุกาธรรมา อาจยคามิโนธรรม อาปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนา
ที่ทำมา ว่าจะส่งดวงจิตเรา ไปไหนบ้าง ส่งไปเกิดเป็นลิงก้างอนาถา ส่งไปเกิดเป็นนาคครุฑ เทวดา หรือเกิดมาเกิดหล่อสวยรวยเงินทอง หากกรรมดีที่เราทำเอาไว้มาก ไม่ยุ่งยากเพราะกรรมดีมีชื่อเสียง ยมทูตท่านจดไว้ไม่ลำเอียง เมื่อเราเพียงหยุดหายใจก็ไปดี ได้ไปสู่สวงสวรรค์บนชั้นฟ้า เป็นเทวาเสวยสุขเกษมศรี เพราะกุศล อันผลบุญคุณความดี ดลให้มีให้เป็นได้ดังใจเรา เพราะผลกรรมนำลิขิตชีวิตเรา กรรมคือเงาติดตามตนถึงวันตายทำกรรมดีเอาไว้ให้ตัวเองบ้าง ช่วยกันสร้างสะสมทุนบุญกุศล เพราะผลกรรมนำลิขิตชีวิตตน ที่หมุนวนเวียนว่ายตายเกิดตาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับการจัดการฌาปนกิจศพ ของนายดาวิด เพิ่มสุข สำเร็จลุล่วงลงไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีเนื่องจากได้รับความเมตตาร่วมแรงร่วมใจจากท่านผู้ที่มีเกียรติทุกท่าน พร้อมด้วยลูกหลานนะครับ และญาติมิตรสหายทั้งบ้านใกล้บ้านไกลที่ได้เดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้านและทั้งที่วัดหนองกกแห่งนี้ด้วยความรักและเคารพอาลัยกับผมในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลที่ได้ทำมาความดีที่ท่านมาร่วมกระทำบำเพ็ญในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป กับหน้าที่ตอนนี้ก็คงจะสิ้นสุดลงผมก็กล่าวคำไว้ว่า สวัสดีครับ
ต้นตาลป้าไหน แต่ประมาณนั้น อ๋อ น้ำเยต้ม อ๋อ น้ำเยตุ้ม นั่นแหละน้ำไม่ตาย เดี๋ยวตอนยกลงหน่อยนะ รอแป๊บเดี๋ยวยกลง
แหวกแหวก หลบไปหลบหลบ
ไม่เคยได้ใจลูกค้าน้ำหอมเลย ไหนเลยเอาโอเค ใจใจคนเดียว เกิดเป็นหนากันได้น้ำหอมหนึ่งนะดื้อ โอ้ยโอเค ร้อน